ครับสวัสดีครับ ขอสวัสดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ ประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็ จะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ตำรับตำรา โหราศาสตร์โบราณนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของ หัตถลักษณ์ศาสตร์นะครับ เรื่องหัตถศาสตร์ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ลายมือของเรานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอพูดถึงในส่วนของโหราศาสตร์นะครับ ถ้าเป็นโหราศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นตำรับตำรานะครับ ของผมก็จะ เป็นการพยากรณ์นะครับ หรือทำนายทายทักนะครับ เรื่องของไม่ว่าจะเป็น กราฟชีวิตนะครับ กราฟชีวิตก็จะพยากรณ์เรื่องของ วันเดือนปีเกิดเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของ วันเดือนปีเกิดมาคำนวณนะครับ คำนวณวันที่เราเกิดก็คือวัน จันทร์อังคารพุธเนี่ยแหละนะครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะครับ แล้วก็เดือนก็จะเป็นไล่ตั้งแต่มกราเนี่ยนะครับ แล้วก็ปีก็จะเป็นชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่วอกละกาเจ้าคุณนะครับ ซึ่งก็จะคำนวณนะครับ โดย ถ้าสมมติว่าวันนะครับ วันอาทิตย์เขาแทนด้วยหนึ่ง วันจันทร์เขาแทนด้วยสอง อังคารแทนด้วยสามนะครับ ท่านเกิดวันไหนก็ให้จดไว้นะครับ เดือนก็ไล่ตั้งแต่มกราเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เหมือนปกติที่เราเคยไล่นะครับ แล้วก็ในส่วนของปีไล่จากชวดเนี่ยแหละ ทีนี้นำมาบวกกันนะครับ ถ้าตัวเลขเกินสิบสอง ก็เอาสิบสองไปลบนะครับ ถ้าไม่เกินก็ตั้งเป็นฐาน นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นลักษณะการพยากรณ์หรือทำนายทายทักเรื่องของกราฟชีวิตนะครับ เราก็จะตีออกมาเป็นเส้นเนี่ยนะครับ เป็นเส้นกราฟนะครับ ก็จะพยากรณ์ในส่วนของปีเกิดของเราว่าปีนี้นะครับ เราดีหรือไม่ดี อันนี้ก็จะเป็นอีกตำราหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็จะมานะครับ บอกในส่วนของสัญลักษณ์นะครับ ที่อยู่ใต้นิ้วนางนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะครับเขาเรียกว่า สัญลักษณ์ตีศูนย์นะครับ ที่เนิน อาทิตย์นะครับ หรือใต้นิ้วนางนี่แหละนะครับ ลักษณะ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรานี่ดูเส้นหลักนะครับ เส้นหลักของเราก็จะมีจุดแรกนะครับ เส้นชีวิต จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านออกมา ลักษณะเส้นนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้น ชีวิตนะครับ หากเส้นชีวิตนี่ยาวมาจนถึงข้อมือนะครับ ตามตำรับตำรา ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ จะเป็นบุคคลที่อายุยืนยาวนะครับ อายุมากกว่า เจ็ดสิบ ทีนี้เส้นที่ดีเป็นยังไงก็คือ เหมือนที่ผมวาดให้ดูนะครับ ก็คือจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะ ไม่เป็นโซ่ต่างๆ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นลักษณะ ลายเส้นนะครับที่ดีของเส้นชีวิตนะครับ จุดที่สองนะครับ ลักษณะ อยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกันนะครับ ลากผ่านลงมา ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น สมองนะครับ เส้นสมองที่ดีนะครับ จะต้องไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ เส้นสมองไม่ขาดนะครับ ถ้าเป็นเกาะเป็นโซ่ต่างๆ ก็จะเกี่ยวกับระบบสมอง นะครับ ของท่านนี่มีปัญหา เส้นที่สามนะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ บางคนก็จะมีลักษณะเส้นนะครับที่วิ่งเข้าหาเนินพฤหัส เนินพฤหัสนะครับ อีกตำราเขาบอกว่าเป็นเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมี หรือเป็นเนินแห่งคุณธรรมนะครับ ใครที่มีเนินพฤหัสกว้างนะครับ แล้วก็นูนนะครับ นูนลักษณะนูน โดดเด่นก็จะถือว่าเป็นคนนะครับที่มีโอกาสประสบผลสำเร็จ ในชีวิตนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะเส้นนะครับ ตีศูนย์นะ ที่เกิดขึ้นใต้นิ้วนางนะครับ หรือเนินนี้เขาเรียกว่าเนินพฤหัส นะครับ ใครมีลักษณะตีศูนย์ลักษณะนี้นะครับ ตามตำรับตำราเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ ตีศูนย์ เป็นสัญลักษณ์แห่งเศรษฐีนะครับ สองนะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยนะครับ เพราะว่าเป็นอาวุธนะครับ ประจำกายของพระศิวะนะครับ เทพเจ้าฮินดูนะครับ สาม เป็นสัญลักษณ์นะครับ แห่งอำนาจ วาสนาบารมีนะครับ แล้วก็ ใครมีนะครับ ก็จะมีความสมบูรณ์พูนผลนะครับ มีความร่ำรวย มีความมั่งคั่งนะครับ ลักษณะ ลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราไล่เป็นข้อๆนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจะเป็นบุคคลที่โชคดีนะครับ โชคดีมากนะครับ ลักษณะเส้นแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้รับมรดกตกทอดด้วยนะครับ ข้อที่สองนะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะครับ หรือมีดวง ทางด้านของการเสี่ยงโชคนะครับ เสี่ยงดวงนี่แหละถือว่าดีนะครับ ข้อที่สอง ข้อที่สามทีนี้เขาบอกว่าทำมาค้าขึ้นนะครับ ทำมาค้าขึ้น ค้าขายดีมีกำไรนะครับ ทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จ นะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ข้อที่สี่นะครับ จะมีดวงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของความโชคดีนะครับ มีความ มั่นคงนะครับ มีความร่ำรวย อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตีศูนย์นะครับ ที่อยู่บริเวณ เนินพฤหัสนะครับ ที่อยู่ตรงเนิน อาทิตย์นะครับ ใต้นิ้วนางนะครับ ใครมีนะครับ ตามตำรับตำราเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งเศรษฐีนะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่ง ความร่ำรวยนะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ